ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะผมผมก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันให้กำลังใจผมในการกดติดตามช่องนะครับ หรือว่ากดไลค์กด Subscribe นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มีคนติดตาม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คนแล้วนะครับผมก็ทางที่ดีก็ สามร้อย sub ไปเลยนะครับผม อือหือก็ช่วยกันมากดให้ถึง สามร้อย sub ไวๆกันด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะมาขอบคุณนะครับผมก็เข้าไปรับชมคลิปกันเลย
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสะมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอส่วนที่มาซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืน
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Ggk Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า จี ที เอ San Online บนมือถือนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเซิร์ฟนะครับ ก็กลัวทุกคนอาจจะคิดถึงนะครับสำหรับเกม จี ที เอ San Online นะครับ ก็เพราะว่าผมก็มีคนติดตามก็เพราะเกมนี้นะครับ ก็อาจจะยังไม่ลืมกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็ตอนนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวเซิร์ฟ Las Vegas City นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟแนว อาร์ พี เลยนะครับ อาร์ พี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่หาเซิร์ฟ อาร์ พี เล่นนะฮะ นี่นะครับ เข้ามาก็จุดเกิดก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีพิมพ์นะครับ เพื่อเรียกรถนะ ก็ลองพิมพ์ตามเขาบอกนะครับ ทับ R E N N อะไรวะ N T อ๋อ ทับ R E นะครับ N T C A R นะครับผม นี่กูพิมพ์ผิดหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ได้พิมพ์ผิดนะครับ มันขึ้นอยู่นะ ก็จะเป็นการเช่าจักรยานนะครับ โอ้โห ดูสิครับผม นี่นะฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่าล้อมันจมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันไม่ได้บั๊กนะ มันเป็นคล้ายๆหมอกมั้งครับ อืม น่าจะเป็นคล้ายๆหมอกประมาณนั้นฮะ มันไม่ได้บั๊กอะไรนะครับผม มันเป็นคล้ายๆหมอก เซิร์ฟนี้ก็ใช้เป็น อี บี เค สิบ แต่งเลยนะครับผม อือหือ จะดีไปไหนฮะ ท่านผู้ชม ใช่ แล้วก็เข้ามาดูงานกันด้วยฮะ งานในเซิร์ฟ อ่า รถขับเองว่ะ ลงก่อนดีกว่า ไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ดูงานกันบ้างนะครับ ทับ จี พี เอส นะ ก็งานอาชีพถูกกฎหมายนะครับ ก็จะมีอยู่ หก อาชีพนะครับ ก็จะมีตัดเหล็ก ตัดไม้ ขุดแร่ เก็บซากุระนะครับ เก็บสตรอเบอรี่ เก็บมะม่วงนะฮะ หก อาชีพนะ ก็ดูงานผิดกฎหมายกันบ้างนะครับผม งานผิดกฎหมายก็จะมีอะไรบ้างนะ อะไรเนี่ย คำใบ้อยู่ใน ดิสเหรอ Discord ใช่ไหม เซิร์ฟเวอร์นะครับ อ๋อ ดูเหมือนจะไม่มีบอกนะครับ แต่จะให้เป็นคำใบ้นะ เหมาะแล้วที่เป็น อาร์ พี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้นหาสถานที่ ร้านเปลี่ยนชุดนะครับ ก็จะมีร้านเปลี่ยนชุดบอกอยู่นะ ร้านอาหาร แล้วก็จุดรถส่วนตัวกาลาดนะฮะ จุดทำบัตรประชาชนก็มีนะครับผม ทับ จี พี เอส อีกสิ มีอะไรอีก ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ทำงานมั้ง น่าจะใช่นะครับ โอ้โห มีการขายอุปกรณ์ทำงานด้วยนะฮะ โอ้โห เหมาะมากครับสำหรับเซิร์ฟ อาร์ พี เซิร์ฟนี้นะฮะ ทุกคนต้องการจะเล่นก็มากันได้นะครับสำหรับ จี ที เอ San Online บนมือถือนะครับ นี่ โอ้โห สับโดดได้ด้วยฮะจักรยาน อืม ยกล้อโชว์ไปดิ ดูนะครับ มุมด้านขวาบนสุดก็จะมีบอกว่ามีตำรวจกี่คนนะฮะ มีหมอกี่คน มีช่างกี่คนนะครับ ก็จะมีบอกด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีหลอดอาหารข้างใต้นะครับ แล้วก็หลอดเลือดอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ อ้าว จักรยานขับเองว่ะทุกคน โอ้โห เป็นไปหมดแล้ว ก็เราจะสอนวิธีการสอนดาวน์โหลดด้วยนะฮะ ก็เข้ามาได้ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็ยังไม่รู้สึกว่ามันจะแหลกหรือหน่วงหรือเด้งอะไรอย่างใดนะฮะ ขนาดผมใช้เป็นตัวไลท์นะครับผม ถ้าทุกคนใช้เป็นตัวเต็มนี่บอกตรงๆนะฮะ เล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อไม่หลุดเลย อุ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสอนดาวน์โหลดกันเลยนะครับ อืมสำหรับใครต้องการจะเล่นนะ นี่นะฮะ จุดเกิดก็สวยงามนะครับ มีน้ำตกน้ำพุอะไรด้วยเนี่ย อือหือ โคตรเท่ฮะ เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่หาเซิร์ฟ อาร์ พี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อืม เท่เท่เท่ชอบชอบไปดูกันเลย ก็ส่วนวิธีการสอนดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้ทุกคนกดลิงก์ข้างล่างคลิปมานะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผม ก็จะเป็นหน้า Facebook หรืออะไรยังไงนี่แหละฮะ ก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟนะครับ ก็ให้ทุกคนโหลด เอ พี เค Lite มานะครับผมนี่ตัว Lite นะฮะ อ่านออกอยู่ไหมนี่ เอ พี เค Lite นะครับ ตัวที่สองนะครับ แล้วก็โหลด Data สามจุดศูนย์ นะครับนี่ตัวที่สามนะครับนี่ลองกันมาเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะ ก็พอโหลดเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนโหลดแอปสองตัวนี้มานะครับผม ก็จะเป็น ZArchiver นะฮะ แล้วก็ อี เอส File Explorer นะครับ ก็บอกไปทุกคลิปอยู่แล้วนะ ว่ามันโหลดได้ที่ไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็กดเข้าไปที่ ZArchiver เลยนะฮะ ก็พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะทีหนึ่งแล้วก็จะเจอสองตัวนี้นะครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เพื่อต้นคลิปที่ผมบอกไปนะฮะ แล้วก็ให้เรากดติดตั้ง เอ พี เค ไปเลยนะครับ นี่กดติดตั้งไปเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ ผมอาจจะนานหน่อยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนรอมันก็ไม่นานหรอก ใช่ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ Data ครั้งหนึ่งนะครับ นี่กดไปแล้วก็กดคำว่า View นะครับ แล้วก็กดคัดลอกตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนี่คัดลอกนะ แล้วก็ไปที่ Android นะครับผม Android Data นะครับ แล้วก็กดวางไป แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ มันจะทำการแตกไฟล์ให้เราเราก็อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรนะสำหรับคนที่โทรศัพท์ช้ามันก็จะโหลดช้านะครับ แต่ใครที่โทรศัพท์เร็วก็จะโหลดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นที่เน็ตนะฮะ เน็ตใครช้าก็จะโหลดช้าเหมือนเดิมนะฮะ เน็ตใครเร็วก็จะโหลดเร็วเหมือนเดิมนะครับผม อืม อาจจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะฮะ อืม ผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วล่ะ อธิบายไปทุกคนก็เข้าใจกันอยู่แล้วอะครับผม ใช่แล้ว เนี่ยฮะ ก็โหลดได้ประมาณ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก แล้ว เต็มแล้วฮะ ผมก็พอเราโหลดหน้านี้เสร็จแล้วครับ ก็กดออกได้เลยนะครับผม ก็ทำการเสร็จสิ้นจากแอป ZAR Killer แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ อี เอส File Explorer นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ ทีนี้นะ พอเข้ามาก็จะโหลดหน้านี้สักครู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจอะไรนะฮะ นานหน่อยนะ นี่นะครับ พอเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้อัปเดตนะครับ แต่ว่าผมไม่อัปเดตนะ ไม่อัปเดตก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พอมาหน้านี้ให้เราปัดไปทางขวานะครับ นี่ปัดมานะฮะ นี่นะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ แล้วกดไปที่ Android นะครับผม นี่นะฮะ Android ติ๊กถูกให้ดูด้วย แล้วก็ไปที่ Data นะครับ นี่ Data ครับ ติ๊กถูกให้ดู แล้วก็หา com dot rockstar นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SAMP นะครับผม ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็จะมาเจอไฟล์เยอะๆอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะงงกันหน่อย แต่ว่าไม่ต้องสนใจนะครับ มาสนใจตรงนี้นะครับ นี่เป็นไฟล์เปลี่ยนชื่อนะครับผม กดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราเลือก อี เอส แก้ไขบันทึกนะครับ แล้วก็เลือกเสมอก็ได้นะครับ เวลานี้เท่านั้นก็ได้ แต่ผมจะเลือกเป็นเวลานี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนกดแก้ไขนะครับ แล้วก็ไปที่บรรทัดที่แปดนะครับผม ลบสี่เหลี่ยมออกนะ เห็นไหม สี่เหลี่ยมตรงคำว่า name นะครับ ลบออกเลยนะ แล้วก็ลบข้างหน้าตรงนี้ออกด้วยนะครับ สีดำๆเนี่ย ลบออกให้หมดนะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อเราลงไปเลยนะฮะ ผมก็จะใส่เป็น G G K นะครับผม เว้นนะ เว้นหน่อยนะครับ เซิร์ฟนี้เขาให้เว้นนะครับ เกมเมอร์นะครับ นี่นะฮะ ก็ทำการเสร็จสิ้นนะครับ กดบันทึกไป แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับผม แค่นี้แหละ อืม ไม่ยากเลยนะครับผม เข้าเกมเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็กำลังทำการเข้าเกมให้เรานะครับ ก็กดตรงสีเทานะครับไป แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงรูปซองคนนะฮะ นี่กดเข้าไปนะฮะ ก็จะทำการโหลดหน้านี้ให้เรานะครับ เราก็รอมันไปสักครู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปใจร้อนนะครับ รอกันหน่อยนะฮะ <laughs> มีแต่กูคนเดียวนี่แหละใจร้อนนะกูดูแล้ว <laughs> มั่วจริงๆนะครับผม นี่นะครับ ก็มาโหลดหน้านี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นกรอกข้อมูล มีการใส่เลขนะฮะ สิบบวกสิบได้เท่าไหร่นะ สิบบวกสิบได้สิบห้ามั้ง <laughs> มั่วนะ ตกลงไปนะครับ ผมได้ตอบคำถามถูกต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้คำถามก็ยากเกินนะฮะเกือบตอบไม่ถูกแล้วไงอ่ะ แล้วก็ให้เราใส่รหัสลงไปเลยนะครับผมผมก็ได้ตั้งไว้แล้วตั้งแต่ทีแรกแล้วก็เลือกจุดเกิดเด็กใหม่นะครับผมนี่นะฮะเราก็จะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับผม เหมือนต้นคลิปที่เราได้เสนอไปนะครับโอ้โหโคตรอยากเล่นเลยใช่ไหมทุกคนรีบโหลดเลยนะฮะเซิร์ฟนี้แนะนำนะครับผม RP เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นแบบ อาร์ พี สวมบทบาทเลยนะครับผม คนเล่นก็มีอยู่หกคนเลยนะฮะอือหือขนาดเปิดใหม่นะเนี่ยเกินไปนะฮะบางที ก็ ชอบนะฮะสำหรับทุกคนที่ต้องการจะมาเล่นเดี๋ยวว่างๆจะมา stream ให้ทุกคนดูนะฮะถ้าทุกทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับหรือไม่จะเป็น จี ที เอ V Roleplay หรือว่าจะเป็น จี ที เอ San Online นะฮะก็ สอนทำได้หมดเลยนะครับผมใครที่ต้องการจะ เล่นเซิร์ฟอะไรก็บอกคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะเผื่ออาจมีเวลาจะไปทำให้นะฮะ แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวจากลาทุกคนกันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับ